มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิ้ลไอริณ อโหสิถอนคำแช่งใบเตย หนุนแอร์เมสในตาราง จากที่กลายเป็นคลิปไวรัลย้อนคำสัมภาษณ์ของเปิ้ลไอรินเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะคะ ที่ได้พูดถึงใบเตยอาสยามว่า ถ้าเขายังไม่หยุดไม่ขอโทษเปิ้ล ได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่ โดยเป็นปมเหตุบาดหมางเมื่อ 9 ปีก่อน กรณีความหึงหวงดีเจแมนที่เล่นหนังเข้าฉากเลิฟซีนกับเปิ้ลไอรินแบบดุเดือด จนมีกระแสเมาส์มอยถึงขนาดที่ว่าใบเตย สั่งตัดฉากเลิฟซีนบางส่วนออกไปค่ะ ทางด้านเปิ้ลไอรินออกมาเผยฝ่ายชายขอหลับนอนด้วยถึง 3 ครั้ง ซึ่งดีเจแมนก็ได้ออกมายอมรับว่าพูดขอหลับนอนจริง แต่แค่พูดเล่น ส่วนใบเตยแฟนสาวได้มีการโพสต์แขวะไปที่เปิ้ลบนโลกโซเชียลจนกลายเป็นที่มาของประโยค ไม่ขอโทษได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางอย่างที่เห็นกันในคลิปดังกล่าว โดยเปิ้ลไอรินได้เผยกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีด้วยว่า เปิ้ลเคยไปแช่งเขามากกว่ามั้ง เปิ้ลว่านะ ไม่ว่าเปิ้ลจะแช่งใครก็ตาม เปิ้ลอยากจะอโหสิกรรมมากกว่า เพราะว่า timing นั้นเปิ้ลค่อนข้างที่จะอ่อนแอพอสมควร ส่วนตัวเราไม่ชอบเห็นใครซ้ำเติมใคร แล้วเปิ้ลไม่อยากเห็นคนแบบนั้นด้วย ถ้าย้อนกลับไปได้เราก็ไม่เลือกแช่งใครทั้งสิ้น อยากอโหสิกรรมให้กับทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ